วันนี้เราอยู่ที่โอม D-CAR ครับ
ถ้าเราสร้างเหตุจูงใจได้อะเขาก็ซื้อได้
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
thank you
Very good. See you. Goodbye. วันนี้เราอยู่ที่โอม D-CAR ครับ
อ่ะเปิดเลยเหรอ
ลูกค้าผมครับ
เปิดแบบเนี้ย
เด้ อมานี่เลยนี่เลย
ครับพี่
นี่
สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีครับโอ้เจ้าพ่อฟีดใช่ไหม
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
ก็มาเที่ยวใช่ป่ะมาเที่ยว
ยินดีมากๆครับพี่
เพราะว่าเห็นเป็นคนขยัน
โหขอบคุณครับพี่
อยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนดู
โอ้ยินดีครับยินดี
ครับผมคิดว่าคนคงเห็นโอมในรูปแบบสัมภาษณ์เยอะแล้ว
ครับพี่
ขายลูกชิ้นทอดจริงป่ะ
ขายลูกชิ้นทอดไม่จริงแต่ขายลูกชิ้นน่ะจริงเป็นลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นแบบว่าที่เขาเสียบไม้กันอะ
ครับ
เสียบไม้แล้วก็ขายตามร้านอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ขายก็คือเป็นร้านของน้องสาวแม่ผมชื่อร้านส้มตำคุณแดงไก่ย่างนมสดอยู่สายหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
กินส้มตำอร่อยไหมคะ <laughs> แซ่บหลายเสียงนางเอกอะติ
ขายไม้10 บาทตอนนั้น5 เม็ด10 บาท
เออ
แต่ผมจะขายลูกชิ้นไม่เหมือนใครนะ
นี่ไงพี่
พี่เป็นพิธีกรที่ต้องเดินเดิน
ดูรถด้วย
ดูโดนไปด้วยนะ ต่อนะโอเค แล้วเหนื่อยจริง แล้วคราวนี้
ครับ
ผมก็เลยคิดแบบคำพูดหนึ่งว่าพี่ครับรับลูกชิ้นของผมทานเพิ่มไหมครับลูกชิ้นของผมอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นี้เลยนะครับ
พูดง่ายเราขายเก่งตั้งแต่เด็ก
ก็ใช่แหละก็เก่งแหละใช่พี่ใช่
ก็เก่งก็ดีแล้วครับ
<laughs> ไปไม่ถูก
ก็เก่งอ่ะใช่ป่ะไม่พูดอะไรต่อ
ไม่เก่งพี่ไม่เก่งพี่แต่ว่าผมคิดแค่อย่างนี้ผมคิดแค่ว่าคนเรามันจะซื้อของอย่างหนึ่งมันต้องมีแรงจูงใจต้องมีเหตุจูงใจถ้าเราสร้างเหตุจูงใจได้อะเขาก็ซื้อได้ใช่ครับใช่
เออ ใช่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  รู้โอ้เห็นลูกค้าคุณเต็มเลยนะขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
thank you ใช่
กูขายรถหลากหลายมากเลยนะใช่ป่ะแต่คือที่ดังๆเลยนะคือจากเกิดจากฟีดเลยใช่ไหม
ครับพี่ ครับ ครับพี่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
คนรู้จัก D-CAR ก่อนผมเพราะเราตั้งใจให้คนรู้จัก D-CAR ก่อน
ครับ
เราก็เลยเอาฟีดแล้วก็เอา D-CAR มาขายฟีด แล้วพอถึงวันวันหนึ่งเราค่อยรู้ว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของที่นี่แล้วก็ให้เขารู้ว่าเราอยากทำรถขึ้นมาเพื่ออะไรและเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยขายตัวมัน
คนที่คนทำไมถึงเลือกเล่นฟีดครับตอนนั้น
ถัดจากขายลูกชิ้นก็คือขายรถเลยนะครับแล้วก็เราอยู่ในวงการรถยนต์แบบขายส่งหรือคือขายให้เต็นท์รถด้วยกันเนี่ย
ครับ
มาอยู่ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วเรารู้สึกว่าประสบการณ์เรามากพอแล้ว
ครับ
เราก็เลยหารถมาขายบ้างเราก็ไปซื้อ Vios มาใส่ล้อชุดหนึ่งโหลดขาย ซื้อซิตี้มาใส่ล้อชุดหนึ่งโหลดขายและแต่ระยะเวลาของรถเนี่ยมันอาจจะรอสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ถึงขายใช่ไหมแล้วก็เราก็ไปเลยไปซื้อฟีดมาก็ลองใส่ชุดโหลดใส่ล้อดูแล้วขาย วันเดียวขายได้เว้ยเอ้าแสดงว่าตลาดต้องการอยู่ ก็เลยไปซื้อมาอีกคันหนึ่ง
ครับ
ครึ่งวันขายได้
ครับ
คันที่3ซื้อมาครึ่งชั่วโมงขายได้ วันต่อมา5นาทีขายเลย
ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าเฮ้ยตลาดต้องการอยู่พอเรารู้สิ่งนั้นเราก็เลยหามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็เติมมาเรื่อย
เพราะว่าเราก็มีมืออาชีพเฉพาะทาง speed นะ
ใช้คำว่าเป็น genius ด้านนี้ดีกว่า
จีเนียสเหรอโอเคโอเคก็
ใช่ครับใช่ ถ้าใช้ความเป็นมืออาชีพมันฟังดูมันยังไม่พอครับ
แล้วพวกนี้แข่งเห็นผมเห็น
ครับพี่
พี่โอมแข่งโกคาร์ท
แข่งโกคาร์ท
แข่ง circuit
circuit ชอบพี่
เอาทุกอย่างเลย
เอาอย่างพี่ก็แข่ง
ไปผมพอแล้ว
<laughs> นี่พูดไปก็เหมือนโมดอันแต่นี่เรื่องจริงนะผมโตมาอยากเป็นแค่2อย่างคือ1ดีเจหรือพิธีกร
ครับ อืม
ดีเจไม่ได้หมายว่าแบบไปเปิดแผ่นตามผับไม่ใช่นะ
อืม
แบบมายืนตรงติดเฟรมสิไปยืนห่างเฟรม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดูรถด้วยไง
โอเค อ่ะแล้วก็คือกล้องต้องรับมุมไหนมุมนี้ใช่ไหมโอเค
เออดูรถด้วยดูลูกค้าดูรถด้วยเออ
แล้วก็เป็นพิธีกรที่ไม่อยู่สุขเลย
แล้วก็ดูรถด้วยไง
อ๋อดูรถไปด้วยโอเค
อ่า
เป็นดีเจไม่ใช่แบบที่เปิดแผ่นตามผับนะเป็นดีเจแบบว่าที่แบบต้องมานั่งพูดในวิทยุอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากเป็นพิธีกรใช่ความฝันที่2จะเป็นนักแข่งรถ
อ่า อ๋อ หยุดตรงนี้ก่อนครับ ผมจะพูดกับเสมอกับน้องๆทุกคนนะครับหรือคนที่คุยกับผมนะฮะว่า ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราอยากเป็นอะไรอ่ะเราปักหมุดเลยแล้วเราจะไปถึงตรงนั้น
ถ้าใครมี Instagram ผมเลื่อนไปลึกๆอะครับก็จะเห็นผมแบบลงรูปโกคาร์ทลงรูปเส้นชัยไว้ลงรูปอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็เราก็ตั้งเป้าแบบวันหนึ่งเราอยากเป็นแชมป์บ้างวันหนึ่งเราอยากเป็นแชมป์โกคาร์ทวันหนึ่งเราอยากเป็นแชมป์รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ครับเราก็ลงไว้ในนั้นให้มันเป็น
ครับ
story ว่าแบบวันหนึ่งเราต้องทำได้มันจะมีรายการแข่งรายการหนึ่งชื่อรายการว่า Superkart Thailand
ไม่เป็นไร ช่างมัน ให้คนดูไปติดตามเขาดูดีกว่าครับพี่โอมผ่านอะไรมาบ้าง นะ
ให้กูเล่าก็ไม่ได้ด้วยเอาพอแล้วนะเอาต่อพี่
นะ พอแล้วพอแล้ว เอารถ circuit อะทำไมถึงไม่เล่น circuit ต่อ
ก็มาอยู่ใน way เดียวกันพี่
ยังไงต่อ
อ่ะแล้วผมต้องยืนมุมไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
ยังไง ดูมินิด้วยอยากดูมินิด้วย
อ๋อแล้วคราวนี้กล้องอยู่ข้างหลังแล้ว
เอออยากดูมินิอยากดูมินิเออ
โอเค เขาบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่าพี่บางอยากให้บรรยากาศมันสบายๆไม่อยากให้แบบ
ไลฟ์สไตล์ครับเออไลฟ์สไตล์เออ
มันไม่อยากให้ซีเรียสใช่ใช่เก็บขวด
นี่
ก็มันกินหมดแล้วไง
นี่
ก็อยากขับรถยนต์แต่ว่าพื้นฐานเรายังไม่ได้ก็เลยเป็นสตาร์ทโกคาร์ทก่อนแล้วก็ลองขยับมาเป็นรถยนต์ดูครับแล้วขยับมาแล้วก็คิดแบบทะนงตัวชอบมาก่อโกคาร์ทกูก็ได้อ่ะมันจะแค่ไหนวะมันไม่ได้ยากหรอกจับปุ๊บบุรีรัมย์
ครับ อืม ครับ อ่า
ใส่ไปแล้วปังปังปัง อย่ายกนะยกนะรถมึงช้าแน่ห้ามยก โกคาร์ทเนี่ยเวลาเราเลี้ยวปุ๊บเราเจอถนนเลยถูกป่ะแต่รถยนต์ไม่เราเลี้ยวปุ๊บมันต้องไปเจอโช้คก่อนเจอสปริงก่อนเราไม่รู้นี่พอ
ครับ ครับ
turn พวงมาลัยเข้าไปเร็วผมบับ ปัง โค้ง T4
เขาเลย
เละเลย
อืม
แล้วคราวนี้ก็ออกมา service ก่อนโอม ถ้าชนแสดงว่ามึงเร็วแล้ว มาสิจ้า
ใครบอกใครพูดคำนี้
ทีมช่าง
ช่างเงี้ยมาสรรหาพูดนะ
จริง เสร็จปุ๊บอ่ะพอซ่อมเสร็จแล้วก็แปะนู่นนี่นั่นขับออกอีกคราวนี้เอามาดิไม่กลัวอะไรฮะสับหนึ่งไปเฮ้ยรอบหนึ่งได้รอบสองได้รอบสามโยนหน่อยเว้ยโค้งแรกครับผ่าน grandstand มาปุ๊บมันมีทีหนึ่งขวาเขาบอกให้แตะเบรกตึ้งสับเกียร์แล้ว turn เข้าไปเลย turn พวงมาลัยไปเลยก็ทำกันเลยไม่มีความรู้จับรถครั้งแรกรถแม่งขวางเงี้ย ปัง เละเลยเครื่องแตกเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
แต่ปลอดภัยอะ
ปลอดภัยพี่เพราะอะไรแข่งรถหลักๆเลยความปลอดภัยก่อนชนะแพ้อีกเรื่องนึงใช่ต้อง safety สำคัญมากสำคัญมากนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยลงเรียน
safety ต้อง safety สำคัญ
ความทะนงตัวหายไปหมดเลยก็ลงเรียนอย่างจริงจังกับ2คนคือ1พีรการเงินมีสี PR77
ครับ
รู้จักแล้ว Stop
ครับ
อีกท่านหนึ่งคือดานุวัฒน์วรกิติชัยนิ่งโหน่งเรียนอยู่2อาจารย์นี้นะครับสุดท้ายก็เลยมาได้แชมป์ประจำปีในรายการ PT Magneton ใช่เป็นที่1ได้แชมป์แล้วก็ได้แชมป์สนามด้วยแล้วก็ได้แชมป์ประจำปีด้วย
พี่โอมเขาตั้งใจว่าอยากจะเป็นแชมป์ได้ที่หนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
แต่เชื่อไหมผมไม่แข่งรถอ่ะ ผมไม่เคยอยากได้แชมป์เลยผมอยากเอามันเอาเพื่อนเอาสนุกเอาสนานอะไรเงี้ย
เอาเพื่อนใช่ ครับ
ทีเงี้ยนี่ผมพาดูคันนี้หน่อยว่ะ
ได้พี่มาเลย
คันนี้ เท่คันนี้ขายกี่บาทเนี่ย
4,590,000 บาทแต่คุยแบบนี้ไอ้รถแบบนี้ครับพี่มันราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากรถมันมีน้อยและมันก็หยุดการสายการผลิตแบบนี้ไปแล้ว
ครับ
และตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือตัว lightweight รถคันนี้เป็นคาร์บอนครับพี่ frame ของมันเป็นอลูมิเนียมเป็นรถ lightweight ที่เบาของตัวโลตัสตัวนี้นะครับและเป็นตัวใช้คำว่าตัวแข่งดีกว่าถ้าสมมติว่าเป็นพวก ลัมโบกินี่ก็จะเป็นพวก Performante อย่างเงี้ยนะครับใช่ครับเป็นเบาะคาร์บอนมี roll bar อะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าคนน่าจะเก็บสะสมซะมากกว่าแต่มันเป็นแบบรถที่เกาะถนนได้ดีมากพี่บังเป็นคนแต่งรถอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ
ถ้ารถอะแต่งให้แรงแค่ไหนแต่รถไม่ลงพื้นพี่ว่ามันจะขับสนุกไหม
ไม่สนุก
ใช่แต่รถคันนี้ครับม้าลงพื้นทุกตัว
โอ้โห โคตรโหดเลยว่ะ
ใช่พี่เป็นเกียร์ธรรมดา6
สวยมากเลยอ่ะ
speed ครับ
สวยมากเลยนะ
ใช่พี่คันนี้โอเคเลยครับคันนี้เยี่ยมเลย
มีเครื่องอะไรพี่
เป็นเครื่อง Toyota เลยครับ 2ZZ แต่เป็น supercharge น้ำหนักรถประมาณตันหนึ่งกับเครื่องขนาดนี้และ supercharge และเกาะถนนดีมาก
ขับได้พี่ขับออกได้ไหมขับออกได้ไหมขับออกได้ไหม
ขับออกมาดูเหรอ
พอช่องผมก็ชอบแบบฟังเสียงกันอยู่แล้วไง
ได้จัดให้
เดี๋ยวดูครับเนี่ยให้ผมขับดูครับว่าเสียงเป็นยังไงสนั่นหวั่นไหวไหมเฮ้ยโลตัสเครื่องโตต้างงเลยเนี่ย เสียงโคตรโหดเลยว่ะพี่ มัน fitting แบบไอ้นี่เลยนะ
ใช่พี่มันคือ cockpit ของรถแข่งเลยอ่ะ
เออเขาเป็นรถแข่งเลยอ่ะ
ใช่พี่
สุดยอดว่ะ
มันแทบจะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเลยครับมันมีแค่ไฟกดปุ่มอันนี้ตัดไฟนี่แอร์แค่นี้
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ดูตอนลงดูตอนลง
โอ้ยเหี้ย แม่งลงยากชิบหาย เนี่ยพี่เครื่องมัน
ผมเป็นโซโบเหรอ
เป็น supercharge พี่ไม่ใช่เทอร์โบใช่
เขาซื้อพินเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ตัวนี้จะราคาพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยเนื่องจากว่าตัวรถมันเองอะครับก็คือเป็นรถ lightweight โรงงานจะสังเกตได้ว่าพื้นนี้เป็นคาร์บอนที่เห็นไหมแต่เราทำสีครอบไว้เฉยแต่คันนี้จะได้โช้คเป็น Öhlins เป็น sub tank เลยนะครับจากโรงงานนะรถมันแทบจะไม่มีอะไรพี่
นี่ เอ้ยเติมมันตรงนี้เหรอพี่
เฮ้ยมาฝั่งนู้นสิ
แล้วที่อ๋อที่ไฟ
ตัดไฟ
เออไฟ
ตัดไฟพี่แล้วมันมีไม่กี่คันแบบนี้พอเป็น demand supply มันไม่เท่ากันราคามันจะขึ้นเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
คนต้องการเยอะลดน้อยราคามันขึ้นอยู่แล้วใช่
สวยสวย อ๋อ
หลังคานี้ถอดได้เป็นแบบเปิดประทุนแต่ว่า
ต่อได้อีก
แต่ต้องใช้น็อตถอดออกเงี้ยครับ
ครับ
ว่าไงมันคือรถแข่งดีๆนะพี่ใช่ครับ แต่จะบอกว่ารถแข่งทั้งหมดเลยไม่ได้เพราะมันมีแอร์มีอะไรเนาะมาเอางี้ดีกว่ามันเป็นรถที่วิ่งบนถนนและเลี้ยวได้ดีมากๆเลยพี่ใช่ครับ
อืม ครับ
นี่โรงงานหมดเลยนะครับ
อ๋อโรงงานมันเขาจัดมาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่พี่ใช่ครับ
ป้ายแดงกี่บาทพี่
ป้ายแดงอยู่ประมาณ3 ล้านกว่าๆครับเกือบ4แล้วแต่ใครเอาเข้ามาครับ
แต่เป็นมือสองตอนนี้4 ล้านกว่า
4 ล้านกว่าครับท่านมาซื้อที่D-CARเนี่ยประวัติเราเป๊ะหมดทุกคันนะครับอย่างเช่นคันข้างๆก็เหมือนกัน BM คันนี้ก็เป็นของรุ่นพี่ผมเขามาฝากกันขายใช่ครับงั้นรถทุกคันของเราจะค่อนข้างรู้ประวัติทั้งหมดใช่ครับ
ครับ ดีใจด้วยนะครับที่แบบว่า
ครับพี่
วันนี้แบบมาถึง จุดตรงนี้แล้วอ่ะ
ขอบคุณครับพี่เฮ้ยกล้องอ๋อโทษทีขอบคุณครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น ดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ดีใจครับ
เอาจริงก็ได้เสื้อพี่เขานั่นแหละครับได้เสื้อพี่เขาก็เลยทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้น
เอ้ยไม่เกี่ยวเลยโอ้โหพี่มันฝีมือของพี่เอง
ครับแต่พี่บังกับผมคุยพี่บังตลอดนะพี่บังไปไหนแล้ววะ
ครับ อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นั่นเหรออ๋อโทษทีเฮ้ยโอมพี่ว่าลงทุนนี้นี่ว่าเฮ้ยโอมก็คือเป็นคนที่แบบอยากประสบความสำเร็จเหมือนกันผมว่าใกล้เคียงกันนะครับเราจะหาอะไรใหม่ๆหาอะไรมาพัฒนาอยู่ตลอดเวลาใช่
ใช่ครับ ใช่ครับหาอะไรทำมั่ง
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ ขอบคุณมากนะ
ครับพี่
ขอบคุณมากนะครับที่สละเวลานะครับ
ครับพี่สบายมาก
แล้วขอบคุณที่ใช้บริการ racewear นะครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวคอลเลกชันหน้าฝากด้วยนะ
ได้ครับ
ปีนี้คือผมพยายามจะออกเสื้อ1ปี1ปีเนี่ยจะออก2สี
ครับ
และจะออกแค่ลายเดียวหรือกำลังจะคุยกับพี่บังว่าถ้าเราจะออก6เดือน6เดือนไหมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเองอ่ะไม่ได้คิดที่จะจำหน่ายต้องคุยกันว่ามีหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยทำไมทำเสื้อแล้วไม่เอาออกมาขายคือต้องคุยอย่างนี้ว่าเสื้อทุกตัวของเราครับเราอยากให้คนที่ได้ไปเป็นคนพิเศษคนพิเศษสำหรับเรามีใครบ้างหนึ่งแน่นอนผมเป็นเจ้าของเนาะสองคนรอบตัวพนักงานผมทุกคนจะได้ใส่ฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนที่เห็นว่าใส่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับD-CARทั้งหมดรวมถึงผู้โชคดีที่เราบางทีเล่นเกมแจกเสื้อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่เราวางจำหน่ายเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันทำให้เสื้อของเรามันไม่ได้แบบ มันกลายเป็นของที่ซื้อที่ไหนก็ได้อยากให้เป็นคนพิเศษที่ได้ไปเท่านั้นเอง
ครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น
ครับ
แล้วแต่การตลาดของแต่ละที่นะส่วนมากนะเพราะว่าคนที่เลือกใช้ของ
ใช่
racewear ก็เป็นแบบคนแบบมีคุณภาพ
เฮ้ยแต่มีคุณภาพจริงนะเสื้อตัวเนี้ย ผมทำมาเมื่อ6 เดือนที่แล้วดูสิ ไม่มีซี่เลยนะเว้ยครับผมทำกับเขาตัวท็อปสุดใช่ครับ
ใช่ครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
เช่นกันครับพี่เช่นกันครับพี่
ขอบคุณครับครับแล้วขอให้เฮงๆรวยๆนะครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์อม D-CAR นะครับ
ครับพี่
รถดีรถสวยครับผมมาเดินดูว่าก็สวยครับ
ครับมันมีสโลแกนผมอยู่นะ
บอกหน่อยบอกหน่อย
รถดีเป็นเครื่องปรุงรสของคุณต้อง D-CAR พูดพร้อมกัน รถดี
รถดีเป็นเครื่องปรุง
รถของคุณต้อง
D-CAR ครับ
เยี่ยมเลยครับ สุดยอด จับมือจับมือด้วยเราต้องจับ
สโลแกนเขามาได้นะสนุกสนุกสนุกมาเต้นเขาสนุกครับต้องบอกโชว์รูมดีกว่าไม่ใช่เต้นแล้วไปโชว์รูมแล้ว
เยี่ยม ตีปากนะใครพูดเต็นเพี้ยนะไปแล้ว
โอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
รถดูแรง เสื้อดูแพง มากันเป็นแกง ใส่ทุกทีมไปทุกที่ มีแต่ racewear ของอย่างดีมันต้องมีจัดไปทุกแบบ เสื้ออย่างคูลมึงก็ดู กูใส่ racewear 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 เสื้อซิงต้อง racewear เสื้อซิงต้องเลส